ดวงใจที่รัก มีรังสีแกมมาที่ส่งพลังเข้ามา และเรารู้ว่าคุณสัมผัสมันได้ การระเบิดอย่างรุนแรงของแสงแกมมา ห้า ดี แบบสั่นสะเทือนสูง สี่สิบ เฮิรตซ์ ได้ระเบิดดาวเคราะห์ในช่วงสองวันที่ผ่านมา และโลกกำลังประสบกับการระเบิด สี่สิบ เฮิรตซ์ที่ทรงพลังอย่างต่อเนื่องในชั่วโมงนี้ คลื่นคอสมิกเหล่านี้ปรากฏขึ้นบนกราฟเรโซแนนซ์ของโลก ซึ่งมีต้นกำเนิดที่แกนกาแล็กซี และสะท้อนได้สูงกว่ารังสีสุริยะแบบปกติมาก แกมมาและแสงแกมมาคืออะไร แกมมาคือความถี่ของแสงที่สะท้อนในช่วง สี่สิบถึงหนึ่งร้อย เฮิรตซ์ และสอดคล้องกับมิติที่ห้า และสภาวะของจิตสำนึกของแกมมา มีระดับของจิตสำนึกที่สูงกว่าแกมมาอีกเล็กน้อย แต่เนื่องจากเรากำลังซูมภาพมิติที่ห้าอยู่ในขณะนี้ เราจะมุ่งความสนใจไปที่แกมมาที่นี่ สมัยโบราณที่อ้างถึงสถานะของแกมมาของการเป็นความสุข สวรรค์ นิพพาน และซิมบารา มันถูกเรียกว่าความสุขและสวรรค์ มันคือความสุขที่คุณมีเหมือนได้ฟังเพลงบางเพลง และรู้สึกได้ถึงความรักอย่างสุดซึ้ง แกมมาเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ที่คุณมี เมื่อบางสิ่งที่อัศจรรย์และมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตคุณ พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งกล่าวว่า มันเหมือนสูงเท่านรก ยกเว้นคุณมีพลังงานสูง มันเป็นสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในจักรวาล และความรู้สึกที่ดีที่สุดที่คุณเคยมีคืออะไร นั่นคือแกมมา มันก็แค่ความรู้สึกทรงพลังหรือไม่ ไม่เลย ยังมีอีกมาก แกมมาเป็นสภาวะคลื่นสมองที่เหลือเชื่อ ที่สามารถทำได้ด้วยการทำงานเพียงเล็กน้อย ผู้เชี่ยวชาญในการทำสมาธิ บรรลุสถานะแกมมา การเชื่อมต่อที่น่าอัศจรรย์กับทั้งหมดที่มีอยู่ก็เกิดขึ้น แกมมาเป็นสภาวะที่มีสติสัมปชัญญะอย่างยิ่ง และมันเป็นเพียงเมื่อคุณอยู่ในกระแสแห่งสวรรค์ แกมมาเป็นสถานะพระเจ้าที่บริสุทธิ์ของการเป็นปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ในที่ไม่มีขีดจำกัดความสามารถ แสงแกมมาได้รับการพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์โลกว่าสามารถเข้ารหัสจีโนมใหม่ได้ในระดับสูงสุดของฟังก์ชันในทันที เชื่อหรือไม่ และถึงแม้สิ่งนี้จะเป็นสิ่งต้องห้าม และถูกห้ามด้วยเหตุผลที่ดี แสงแกมมาจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตทางชีววิทยา จากสายพันธุ์หนึ่งไปสู่อีกสายพันธุ์หนึ่งได้ในชั่วข้ามคืนอย่างแท้จริง ในแง่ของการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ คุณกำลังถูกเปลี่ยนโฉมโดยจักรวาล ในขณะที่เราพูดถึงรูปแบบที่สูงขึ้น และก้าวหน้ามากขึ้นของการเป็นกระบวนการวิวัฒนาการของจักรวาลนี้ เมื่อ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ถูกกระตุ้นโดยแสงแกมมา มันก็จะปรับให้เข้ากับเรโซแนนซ์ของมิติที่ห้า ซึ่งทำให้คนเรารู้สึกถึงความเป็นจริงในมิติที่ห้าที่สอดคล้องกัน ความเป็นจริงในมิติที่ห้าที่รับรู้ได้สูงกว่านี้ คือสิ่งที่เราเรียกว่า สวรรค์และโลกใหม่ จำไว้ว่าหนังสือโบราณกล่าวว่า อาณาจักรแห่งสวรรค์อยู่ที่นี่แล้ว ในขณะนี้ มันอยู่ข้างในตัวคุณ และมันอยู่รอบตัวคุณในตอนนี้ และมันเป็นแบบนั้นเสมอมา คุณไม่จำเป็นต้องบินไปหามันในเช้าตรู่วันหนึ่งเมื่อคุณตาย แต่ในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ตลอดไป คุณจะลุกขึ้นสู้กับมัน อาณาจักรนี้ได้มาโดยการเพิ่มการรับรู้เกี่ยวกับการสั่นสะเทือนของคุณเท่านั้น ดังนั้นสวรรค์แห่งนี้จึงสามารถรับรู้และสัมผัสได้ทันทีที่คุณอยู่ อาการขึ้นสู่สวรรค์จะสูงขึ้นในชั่วโมงนี้ทั่วโลก แต่คำพูดก็คือ ทั้งหมดเป็นไปได้ด้วยดี สตาร์ซีดของโลกส่วนใหญ่กล่าวว่าพวกเขาได้สัมผัสช่วงเวลาดีๆในชีวิต และเพิ่งได้รับความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม บางอย่างเมื่อไม่นานมานี้ เราว่านั่นเป็นวิธีที่เพลเอเดียนและคุณสามารถเอาชนะได้ นั่นคือสิ่งที่มันเกี่ยวกับพันธมิตรโลก ยังได้รับรายงานจำนวนมากขึ้น เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์แห่งโลก ที่ทำลายผ่านอุปสรรค ด้านพลังงานที่จำกัดและก้าวไปสู่ระดับถัดไป ในขณะที่เราก้าวไปข้างหน้า ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง การสั่นสะเทือนจะเพิ่มขึ้นบนโลก และคุณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงระดับที่ใหม่กว่า สูงกว่า และดีขึ้น นี่คือชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่ของคุณ และมันถูกจารึกไว้ในดวงดาว เราเห็นแต่ท้องฟ้าที่แจ่มใส และการแล่นเรือที่ราบรื่น ดวงใจที่รัก มั่นใจได้ว่า ดาวเคราะห์โลกกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วกว่าที่เคยในมิติที่ห้า แกมมา ไทม์ไลน์ใหม่ และการตื่นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่วิวัฒนาการที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ทำวิจัยเล็กน้อยเกี่ยวกับสภาวะคลื่นสมองของแกมมา นั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงต่อวัน อยู่ในธรรมชาติ กินอาหารที่ให้พลังงานจากธรรมชาติ และเก็บคริสตัลเหล่านี้ไว้ใกล้ๆ เพื่อตรึงแสงจักรวาลนี้ลงสู่พื้นโลก แขวนไว้ที่นั่น และสูดลมหายใจเข้าลึกๆให้หมด แจ้งเราและบอกเราว่าคุณเป็นอย่างไร แจ้งให้เราทราบ คุณอาจประสบกับอาการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อะไรในเวลานี้ ท้ายนี้แอดมินมีข้อความสั้นจาก เฟซบุ๊ก ของอาจารย์ปิยชีพมาฝากนะคะ หากทำได้รีบทำ เพราะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน กินมังสวิรัติเสียแต่วันนี้ หรือพยายามลดละเลิกเนื้อสัตว์ต่างๆ เพราะเซลล์ต่างๆในร่างกาย จะมีโปรตีนและกรดอะมิโนจากเนื้อสัตว์เข้าไปผสมอยู่ด้วย ร่างกายคนเราโดยทั่วไป เซลล์จะตายในเวลาหกเดือน ดังนั้นเพื่อรองรับรังสีจากอวกาศที่น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ในช่วงกลางเดือนธันวาเป็นต้นไป ท่านทั้งหลายจึงควรลดละเลิกการบริโภคเนื้อสัตว์เท่าที่ทำได้ เพราะร่างกายแต่ละคนมีความต้องการเนื้อสัตว์แตกต่างกันไปตามกลุ่มเลือดและตามภูมิประเทศ